Happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. ได้จบยังคะ
Happy birthday
To you. Happy birthday to you.
Happy Happy birthday Happy birthday Happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
birthday to you.
you. เพลงจบแล้วพ่อปิดเพลง
Birthday to you.
To Happy birthday
Happy birthday to
you.
Happy birthday Happy birthday ขอให้น้องกายเป็นเด็กดีนะ
Happy birthday, happy birthday.
และก็ตั้งใจเรียนหนังสือด้วย
พ่อ พ่อพ่อ พ่อ น้องใครเป่าได้ไหม
อ่าเป่าได้เลยครับ
เป่าใกล้ๆสิลูกเป่าใกล้ๆอ่ะเป่าอีก
อืม
เอ้า
โอ้ปีนี้เก่ง เป่าเทียนจนดับหมดเลย
เปิด เย้พ่อเปิดไฟหน่อยพ่อ
เปิดไฟน้องกายระวังอยู่เฉยๆนะ
พ่อเปิดไฟตรงนู้นแม่ตัวนี้เย้แม่ แม่คะแม่
ครับ ครับ
แม่เอาเทียนออกเร็ว
ครับอันเดียวอย่าเพิ่งน้องกายนั่งอยู่กับเค้กก่อน แม่ขอให้น้องกายมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
แม่แม่คะมีเชอรี่ด้วย
ครับ ไม่น้องกายฟังแม่ก่อน
แม่ แม่เชอรี่อยู่ตรงนี้นี่เชอรี่
ครับ ครับน้องกายกี่ขวบแล้วลูก
ถามขอแล้วครับ
สี่ขวบแล้วนะครับขอให้น้องกายสุขภาพแข็งแรง
สี่ขวบ
มีความสุขทุกวันนะลูกนะ
ครับแม่กินเทียนแล้วกันั
คร บ รักน้องกายที่สุดเลย
กินเทียนหน่อยเร็วแม่
คร
กินัเทียนไป
บ ครับ
แม่
ครับโอเค
นี่เอาเอาเทียน
อ่า โอเค
วางไว้ตรงนี้
อ่า มาให้แม่ อ่ะ
เจ้าอีกอันนี้เอง
อ่ะมาเลยครับ เอามาอีกครับ
เจ้าอันนี้สีเขียว
อ่า โอเค
เจ้าอันที่สามสีชมพู
โอเค
เย้
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาจานมาให้นะ
แม่
ครับ
ฉันอยากกินเชอรี่อ่ะ
อ่าไหนน้องกายกินเชอรี่เลย ว้าว อร่อยไหมครับ
โอ้โอ้โอ้
โอเค